สบายดีพี่น้อง ลูกหลานเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้อาหารกินแม่หมอน มะขามหวาน กินมะขามหวานกับข้าวเด้อ มา มาบายมะขามนำกัน แซ่บๆ <laughs> ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ ภายในและต่างประเทศ มาเด้อ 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 หวานหวานมะขามนี่ อมน้ำขนาดเลยนี่ บ่ได้แห้งเด้ กินเบิ่งละ ซีมได้ ซื้อมาแต่แก้งกระเบานั่นแหละ ข้าวก็งาม กินมะขามหวานก็แซ่บ มา มาแซ่บๆ นำกันเด้อ บ่ต้องคิดอิหยังมากมายเนาะพี่น้อง เมื่อยสมอง เมื่อยใจ นางมนต์กับบ่าวเพชรก็ไปแล้ว ไปโรงเรียนมาหน้าแล้ว หลานข่อยไปหับบัณฑิตน้อย โอ้ย เป็นตาแพงขนาด เพิ่นส่งรูปมาหน้ามาให้เบิ่งกี้ดิ น่าฮักเลยแหละ ฮู้จัก ฮู้จักละ รับเอง อย่าว่าหลานผู้ข้าบ่ฉลาดเด้อ ฉลาด แต่เว้าบ่ถ่องซื่อๆ คนเว้าบ่ถ่อง เว้าบ่เกี้ยงซื่อๆ ฮู้จักหมดนั่นอันนี้ ลาวเป็นเว้า ลาวฮู้เบิดมาหน้านะ ถือว่าลาวเก่ง ลาวฉลาด เขาจะว่าหลานแม่มอนเออก็ซ่าง แต่แม่มอนบ่ได้ว่าเออเลย น่ารักเฉพาะยาย ทุกวัน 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 เข้ากับหมู่ได้ ไปโรงเรียนก็เมาะๆ แมะๆ อยู่ แล้วเข้ากับหมู่ได้ แล้วไปดื้อได้โรงเรียนน่ะ ครูเพิ่นเว้าน่ะ ฮอดโมงนอนก็คือนอน ฮอดโมงลุกมากินก็กิน กินข้าวอยู่โรงเรียนน่ะ มาเฮือนก็บ่ได้กินข้าว วานน่ะกินข้าวมาแต่โรงเรียนแล้วก็บ่อยากข้าวนะ มาเฮือน ຜູ້ເຖົ້າกินข้าวบ่ายมะขามนั่นนี่แหละพี่น้อง แซ่บ ของมักแม่หมอน ซื้อมาแล้วก็ลืม มาเห็นมื้อเช้านี่ เอ้า ซื้อมะขามหวานมาแต่ว่านี่เหรอ ลืมกิน เลยออกมากินซะ <laughs> หัวนะพี่น้อง โอ้ย อยากหัว คิดไปคิดมาก็อยากหัว ว่าเรื่องมันเป็นเรื่อง เอิ้นแม่หมอนแมงสะดิ้ง <laughs> จักไปสะดิ้งอยู่ไส <laughs> อยากเว้าแนวใดก็เว้าลูกหลานเอ้ย แม่หมอนบ่ฮู้จักซุมเจ้าดอก เว้าไปโลด แมงอิหยังก็เว้าไปโลด เอาที่สบายใจ บ่ได้ว่าเด้อ ดีคือกันนะ มีหลายຊື່เนาะ <laughs> ม่วนดี แมงสะดิ้ง แมงง่องแง่ง แมงเหนียวเนาะ เอามาบุกิน มาหมกกินแซ่บคือหยัง แมงง่องแง่งมาหมกกินแฮงแซ่บ มาอุใส่กันกะฮวก ใส่ผักนางเลิศ ใส่ผักอีตู่ แซ่บ แมงง่องแง่ง ไปสอนเอา นางคิงออกไปซื้อน้ำกิน มื้อนี้อากาศดีบด มุกดาหาร บ่แดด ครึ้มคือฝนสิตกนี่แหละ มาเด้อลูกสาวกกอีแม่ทางเมืองนอก มากินบายมะขามนำแม่เด้อ แม่เอิ้นลูกสาวกกแม่มากินบายมะขาม ลูกสาวคนสวย ลูกสาวกกอีแม่ เอื้อยนางมน <laughs> มากินข้าวบายมะขามนำแม่เด้อ
กินข้าวกับหยัง
เด้ กินข้าวกับนี่แหละ ได้กินแม่
บ่มีแนวกิน ว่าจะกินกับมะขาม
บ่ อยากกินอย่างนี้
หวานอยู่บ่ล่ะ
หวาน
สมมุติ
กินมะขาม เออ มันน่าน้อยน่าฮัก จะเป็นตาแพ้แท้ หลานข่อยใช้มาแล้ว
ไปดีจ้ะ บ่แล้ว 11 โมงแล้วเขากำลังหลับกันอยู่
เออ
ผู้ปกครองก็มาก่อนแล้วเนาะ 11 โมงจะไปหลับ
11 โมงบ่ เป็นตาแพงแท้
หวานเหรอ หวานก็คือราคาแพงๆ นี่เนาะ
หวานกว่าถุงละ 100 เป็น 100 กว่าเขาขายเนาะ นี่ซื้อ 50 บาทเอง
ซุ่มอีก
บ่ได้แห้ง แล้วนั่นทนายแต่หมากแห้งแกะออกมาเนาะ
เสียหลายกว่า
เสียหลายกว่า แม่น หน่วยงามๆ งามอยู่ทางนอก ข้างในเป็นหมากเดื่อ เพิ่นว่าอันนั้นแหละ อันนี้งาม งามข้างในนะ แต่ข้างนอกขี้ร้าย แต่ข้างในงาม ตัวนี้แหละมันดี
นี่ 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 ข้างนอกขี้ร้าย ข้างในงาม
มันคือกัน อ๋อ ขี้ร้าย ข้างใน
งามโพด สำหรับข่อย งามไปเบิด เหลือแต่ผู้ให้ โอ้ย ข่อยทำไมเขาไม่ได้นอน
เออ มาหน้าก็นอนเดิกเดิกเมื่อคืนนี่ก็ได้
แจ้ง
เมื่อคืนนี่นะ
3 โมงเช้าเลย
ลิ้นบึ้งนะเซ้ย แล่นไปแล่นมา เจ้าบ่คือบ่นอนลูก
ก็ไปหยอกแม่ มื้อนึงก็ไปหยอกแม่ ไปนอนพักหนึ่งก็ลุกขึ้นมาอีก นั่งเล่น มันบ่อยากนอนแล้ว มันนอนตอนหัวค่ำ มันตื่น 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนาะ
นอนหลับค่ำ นอนแต่หัวแลง ตื่นมาแล้วก็บ่อยากนอนแหละ นอนแต่หัวแลงน่ะ ตาใสแล้วบัดนี้
บัดนี้คนปลุกคนนั้นไป คนเอาลูกคนด่านั่งโจมไปเลย หลับอยู่ คนหายว่าซั่น
มื้อเช้าเลย
เออ หายไปเฮ็ดอะไรซะ
โจมลุกเลย
เออ โจมลุกเลย ถอดเสื้อผ้า ยืนรับเลยละอาบน้ำน่ะ
แล้วมันจะดีใจเนาะ ไปโรงเรียนด้วยนะ
พวงมาลัยเพิ่นมาลักลงมาไปคล้องคอเพิ่น
ได้เงินอีก มีคนมาได้เงินอีกมานา
อันได้เงินนี่ ป้า FC เพิ่นฝากมาให้ 1,000 ไปคล้องคอหลานฉันเด้อเพิ่นบอก
เออ ป้าเพิ่น
เพิ่นโอนบัญชีมาให้ อันโอนเงินเข้าบัญชี 1,000 แล้วมันก็เลยเอาอัน
หรือว่าอ้างนะ มาลัยของมานาน้อย
มาลัยเด้อนี่ของป้า FC เพิ่นให้มา
มาลัยของมานาน้อยเด้อ นี่ของคอเพิ่น
มันโอนมาเข้าบัญชี 1,000 เพิ่นบอกว่าไปเฮ็ดพวงมาลัยเขาเฮ็ดให้ คล้องให้เพิ่น เพิ่นจบเรียนจบปริญญาเพิ่น <laughs> ได้จักโตแล้วจบปริญญา ได้อัน ได้ 1 ฮอด 20 เออ เออ จำนั้นก็เอาแล้ว
เบิ่งให้แม่นะ เบิ่งให้แม่ด้วย
ได้ 10 กว่า
เอาแล้วก็น่าพี่น้องลืมเพิ่นไป เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย